มาแล้วครับขบวนเจ็ดห้านะครับ ตอนนี้ช้าอยู่สามสิบเจ็ดนาทีนะครับผม กำลังจะผ่า กำลังจะผ่านเครื่องกั้นอัตโนมัติเอ่อหนองตะไก้นะครับผม เอ่อบ้านโนนสูงนะครับผม ห่างออกมา ทิศเหนือสถานีหนองตะไก้นะครับผม ตอนนี้ห้าโมงสิบเก้านะครับผม ตึง ตึง ตึงนะครับผมเสียงก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ ตอนนี้มาแล้ว ตึง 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 เออผมชอบเสียงนะครับเสียงเครื่องกั้นอ่ะ อ่ะเดี๋ยวมาละ พอขอล้อชักหวีดนะครับ โอ้ย ไปแล้วครับขบวนเจ็ดห้า มอเตอร์ไซค์ฝ่าเครื่องกั้นนะครับผมพอขอรอลากหวีดเลยนะ อ่ะเครื่องกั้นขึ้นแล้ว โอเคเจอคลิปหน้านะครับ